ช่วงต่อไปคิดยกกำลังสองคุณณัฐฐาโกมลวาทินได้บันทึกเทปไว้ล่วงหน้านะคะ พูดคุยกับอาจารย์สมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ เรื่องเงินทุนพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งแบ่งออกเป็นหลายประเภทหลายหมวดหมู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะพูดถึงเงินทุนในการพัฒนาเศรษฐกิจแบ่งออกเป็นได้หลากหลายหมวดหมู่นะคะแต่ว่าในโลกยุคปัจจุบัน ควรที่จะใช้ทุนแบบไหนถึงจะเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการพัฒนาประเทศคืนนี้คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติ ตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี อาร์ ไอ ค่ะ พูดถึงทุนตอนนี้ถ้าจะแบ่งคร่าวๆเนี่ยได้สักประมาณกี่ประเภทคะอาจารย์
มีแล้วแต่วิธีแบ่งนะครับ เราจะแบ่งโดยทั่วไปก็ได้สัก สามสี่ วิธี แต่วันนี้จะขอจัดกลุ่มทุนทั้งหมดนะครับที่นักวิชาการบอกว่ามีสักสี่แบบนะครับ ออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ครับ กลุ่มหนึ่งขอเรียกว่าเป็นทุนสามารถนะครับ ก็คือทุนที่ทำให้เศรษฐกิจเจริญก้าวหน้า กับอีกกลุ่มหนึ่งที่คิดว่าเป็นปัญหาครับ ที่คนไทยใช้คำว่าทุนสามานครับ วันนี้มาดูกันว่าทุนสามารถกับทุนสามานต่างกันอย่างไรครับ
ต้องมาดูก่อนนะคะว่าอะไรคือทุนสามารถอะไรคือทุนสามาน
บางทีเวลาเราวิพากษ์วิจารณ์ว่าเราอยู่ในยุคของสังคมทุนนิยม ก่อให้เกิดปัญหาอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วทุนนิยมทั้งหมดไม่ได้เหมือนกัน มีอย่างน้อยสี่ประเภทครับที่ควรแบ่งออกจากกันนะครับ อย่างแรกคือทุนจากธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ เปรียบเสมือนต้นไม้นะครับ ใบใหญ่ดกมากเลยนะครับ สูงใหญ่นะครับ ประเภทที่สองครับ ทุนนิยมโดยรัฐนะครับ นั่นก็คือรัฐบาลเข้ามาทำตัวเป็นนายทุนเสียเองนะครับ อีกพวกหนึ่งนะครับ ใกล้เคียงกัน เป็นทุนนิยมแบบพวกพ้อง ได้รับอภิสิทธิ์ได้รับประโยชน์จากรัฐนะครับ และทุนสุดท้ายครับ ทุนนิยมผู้ประกอบการนะครับ สี่แบบนี้มีความแตกต่างกัน บางทีตัดแบบเด็ดขาดไม่ได้นะครับ เพราะมันผสมผสมกันอยู่ แต่ว่าการแบ่งเป็นประเภทที่ชัดเจนนั้น ช่วยให้เราเข้าใจธรรมชาติของทุนต่างๆได้ดีขึ้นครับ
น่าจะเริ่มที่ทุนนิยมโดยรัฐก่อนนะคะหมายถึงอะไรคะอาจารย์
ทุนนิยมโดยรัฐนะครับ หมายถึงการที่รัฐนะครับมีบทบาทเข้าไปกำหนด ลักษณะความเป็นไปทางเศรษฐกิจนะครับ เกิดจากการแทรกแซงเศรษฐกิจนะครับ เมื่อรัฐเห็นว่าธุรกิจเอกชนไม่มีความพร้อมนะครับ จุดแข็งนะครับของการมีทุนนิยมโดยรัฐก็คือรัฐมีทรัพยากรมากนะครับ มีเงินมากนะครับ และสนองนโยบายในการพัฒนาประเทศได้ ถ้าทำให้ถูกต้อง แต่ว่ามันมีความเสี่ยงเยอะมากนะครับ เช่น ทุนนิยมโดยรัฐมักจะไปลงทุนเลือกทำอุตสาหกรรมที่ไม่ถูกต้องกับพื้นฐานของเศรษฐกิจครับ มีการลงทุนเกินตัวนะครับ มีคอร์รัปชันมาก แล้วก็ยังเหนี่ยวรั้งการพัฒนาเศรษฐกิจ ต่อให้ทุนนิยมโดยรัฐมีประสิทธิภาพ ถ้ารัฐอยู่เยอะเกินไป ธุรกิจเอกชนก็เกิดยากครับ กรณีของจีนนะครับ มีรัฐวิสาหกิจเยอะมาก รัฐบาลจีนสั่งชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ ทุนโดยรัฐเหล่านี้ทำตามนโยบายรัฐครับ ปัญหาปัจจุบันก็คือ ธุรกิจที่เป็นรัฐวิสาหกิจจีนนะครับมีโรงถลุงเหล็กเกินกำลังการผลิตและกำลังประสบปัญหากันนี่เป็นตัวอย่างปัญหาทุนนิยมโดยรัฐแม้กระทั่งสิงคโปร์นะครับบริษัทเทมาเซกของสิงคโปร์นั้นถือเป็นบริษัทของรัฐแต่ว่าประกอบกิจการในหลายสาขาเช่นสายการบินอย่างสิงคโปร์แอร์ไลน์ซึ่งก็ถือว่าเป็นสายการบินที่ติดอันดับโลกนะครับแต่ก็จะมีปัญหาว่าพอทุนนิยมโดยรัฐเยอะเกินไปธุรกิจขนาดกลางขนาดย่อมเล็กๆในสิงคโปร์ก็บ่นว่าถูกรัฐแย่งงานทำครับ
แล้วทุนนิยมแบบพวกพ้องล่ะคะอาจารย์
อันนี้ก็เกี่ยวเนื่องกันนะครับทุนนิยมพวกพ้องก็คือทุนนิยมที่ประกอบกิจการร่ำรวยมาจากการได้อภิสิทธิ์จากรัฐนะครับยกตัวอย่างเช่นในช่วงที่โซเวียตนะครับที่แต่ก่อนเป็นกิจการของรัฐทั้งหมดแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับออกไปเป็นของเอกชนบรรดาพวกพ้องที่เขาเรียกว่าพวกคณาธิปัตย์นะครับพวกเศรษฐีมีเส้นสายนี่แหละครับเข้าไปวิ่งเต้นเอาบริษัทต่างๆมาเช่นได้บริษัทน้ำมันมานะครับทุนนิยมพวกนี้จึงทำให้เกิดการคอร์รัปชันอยู่เยอะมากนะครับทำให้สังคมมีความเหลื่อมล้ำสูงมากเพราะว่าคนที่มีเส้นสายก็จะได้ทรัพยากรทางเศรษฐกิจได้ความร่ำรวยไป
แล้วสำหรับทุนขนาดใหญ่ล่ะคะอาจารย์ขนาดนี้ยังมีบทบาทมากน้อยขนาดไหนคะ
ทุนพัฒนาถึงจุดหนึ่งนะครับถ้ามันประสบความสำเร็จมันก็จะเติบโตเป็นทุนขนาดใหญ่ทุนขนาดใหญ่ถ้าไม่ใช่ทุนพวกพ้องนะครับก็ยังมีข้อดีหลายอย่างนะครับเช่นเป็นทุนขนาดใหญ่จึงมีกำลังเงินมีกำลังคนมีเครือข่ายอยากจะผลิตขนาดใหญ่ๆนะครับต้นทุนต่ำๆก็สามารถทำได้นะครับแต่ก็มีจุดอ่อนครับทุนใหญ่นั้นเสี่ยงต่อการผูกขาดถ้ามีทุนใหญ่เยอะในระบบเศรษฐกิจนะครับอาจจะไม่มีการแข่งขันเท่าที่ควรแล้วทุนใหญ่โดยธรรมชาตินะครับตัวใหญ่ก็จะเชื่องช้าครับการทำนวัตกรรมการสร้างของใหม่ๆก็จะลดลงถ้าเกิดไปสร้างของใหม่ขึ้นมาของใหม่นั้นจะไปแข่งกับของเก่าของเขาที่เขาทำมาค้าขายได้กำไรดีอยู่แล้วก็จึงไม่ค่อยมีแรงจูงใจสร้างของใหม่ขึ้นมานะครับตัวอย่างทุนนิยมที่เป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับพบในทั้งญี่ปุ่นครับเรามีบริษัทขนาดใหญ่อยู่ในอุตสาหกรรมรถยนต์อุตสาหกรรมอะไรต่างๆมากมายเกาหลีใต้ครับเช่นเดียวกันและแม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาครับ
แต่ขนาดนี้ปัจจุบันจริงๆและหนทางของทุนไปสู่อนาคตนี่คืออะไรคะ
มักจะพูดกันนะครับว่าเพื่อให้ทุนนิยมพัฒนาไปได้เศรษฐกิจพัฒนาไปได้เราต้องการทุนนิยมอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือทุนนิยมที่เรียกว่าทุนผู้ประกอบการถ้าพูดภาษาฮิตๆในเมืองไทยนะครับตอนนี้ก็คือทุนสตาร์ทอัพนะครับนั่นก็คือทุนธุรกิจรายใหม่เกิดใหม่แต่ว่าเติบโตได้เร็วครับเติบโตได้เร็วเพราะว่ามีนวัตกรรมนะครับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนั้นช่วยทำให้พัฒนาเศรษฐกิจทำให้ชีวิตคนดีขึ้นครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งของทุนผู้ประกอบการนะครับก็คือการมีนวัตกรรมนะครับมีความรวดเร็วนะครับแต่ก็มีจุดอ่อนครับว่าเนื่องจากเป็นทุนขนาดเล็กก็ขาดเงินทุนกรณีของไต้หวันนะครับมีทุนขนาดเล็กเต็มไปหมดเลยก็จะมีปัญหาว่าสร้างแบรนด์ไม่ค่อยได้เพราะว่าต้องใช้เงินเยอะมากนะครับขาดเครือข่ายนะครับ ทุนขนาดเล็กที่เป็นทุนผู้ประกอบการนั้นพบหลายประเทศครับสหรัฐอเมริกาเรารู้จักกันดีในซิลิคอนวัลเลย์นะครับไต้หวันครับเป็นประเทศแห่ง เอส เอ็ม อี นะครับที่ประสบความสำเร็จครับและอีกประเทศหนึ่งครับคืออิสราเอลที่เรียกได้ว่าเป็นประเทศแห่งการสตาร์ทอัพครับ
อาจารย์บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าคงจะแยกทุนทั้งสี่กลุ่มนี้แยกออกจากกันไม่ขาดน่าจะมีความทับซ้อนกันอยู่แล้วสำหรับประเทศไทยเนี่ยควรที่จะพุ่งไปทางไหนคะสำหรับการพัฒนาระบบทุนนะคะ
ถ้าอยากจะเห็นประเทศเจริญก้าวหน้าครับผมคิดว่าสนับสนุนทุนสามารถสองแบบนะครับแบบแรกนะครับก็คือทุนนิยมผู้ประกอบการที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะครับกับทุนนิยมธุรกิจขนาดใหญ่แต่ว่าต้องเป็นธุรกิจที่มีนวัตกรรมถ้ามีสองอย่างนี้ครับเศรษฐกิจการเมืองจะไปได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นควรจะใช้รัฐวิสาหกิจคือทุนนิยมโดยรัฐเท่าที่จำเป็นอย่าให้เยอะเกินไปเมืองไทยเริ่มเยอะเกินไปนะครับและควรจะใช้กฎหมายป้องกันการผูกขาดครับเพื่อไม่ให้ธุรกิจขนาดใหญ่เอาเปรียบธุรกิจขนาดเล็กและส่งเสริมให้เกิดธุรกิจสตาร์ทอัพซึ่งวันหลังเราจะมาคุยกันครับคุณณัฐาครับ
ค่ะก็น่าจะเห็นแล้วนะคะว่าทุนที่กำลังจะนำไปสู่การพัฒนาในอนาคตเป็นรูปแบบใดสัปดาห์หน้าค่ะอาจารย์สมเกียรติจะมาพูดถึงแนวคิดในการพัฒนาประเทศอิสราเอลจนเป็นประเทศที่ได้ชื่อว่าพัฒนาสตาร์ทอัพได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงพบกันครั้งหน้าสำหรับคิดยกกำลังสองค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ